เอกนัฏ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ลงพื้นที่ซับน้ำตา ชาวนาสัก เขาทะลุ เขาค่าย นายเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และคณะได้เดินทางพบปะประชาชนที่ประสบอุทกภัยในช่วงวันที่ สิบสี่ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในวันนี้ได้เดินทางมาพร้อมกับอดีต สสลูกหมี ชุมพล จุลใส อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม พิมพ์ภัทรา วิชัยกุล นายสุพล จุลใส สสเขตสาม นายวิชัย สุดสวัสดิ์ สสเขตหนึ่ง นายสัน แซ่ตั้ง สสเขตสาม จังหวัดชุมพร และนายนพพร อุกสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ลงพื้นที่นำถุงยางชีพจำนวน สองพัน ถุง แจกประชาชนทั้งสามตำบล หนึ่ง ตำบลนาสัก ตำบลเขาทะลุ ตำบลเขาค่าย ร่วม สองพัน ครัวเรือนค่ะ นายเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ ได้กล่าวว่าได้รับมอบหมายจากท่านพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้นำสิ่งของมาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดชุมพร และในวันนี้ได้รวมกับทีมงานนำถุงยางชีพมาแจกให้กับพี่น้องทั้งสามตำบล เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเบื้องต้นค่ะ ความรู้สึกของชาวบ้านขอบคุณกับหน่วยงานของรัฐที่ไม่ทิ้งกัน โดยได้นำอาหารและน้ำมาแจกกับประชาชนในวันนี้ ประชาชนทุกคนก็มีรอยยิ้มทั้งน้ำตาด้วยความดีใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้รับความช่วยเหลือจากนายเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และคณะที่เดินทางมาพบปะประชาชนที่ประสบอุทกภัย ในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ในวันนี้เดินทางมาพร้อมกับอดีตสสลูกหมี ชุมพล จุลใส อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นายเอกนัฏ พร้อมพันธุ์ได้เปิดเผยว่า ในนามของกระทรวงอุตสาหกรรม รวมมาด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดชุมพร เราทราบดีถึงความเดือดร้อนของประชาชนทางภาคใต้ เนื่องจากล่าสุดหลายคนประสบกับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม ในปีนี้น้ำท่วมหนักมาก ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ ขอให้ทีมงานในพื้นที่รวมไปถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ผู้บริหารส่วนท้องถิ่นได้ออกหน่วยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย อยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ ตลอดทุกพื้นที่ในวันนี้ มวลน้ำจะลดลงแล้ว แต่ที่สำคัญคือได้รับฟื้นฟูก็มารับฟังปัญหามาช่วยเรียกร้องเงินช่วยเหลือ เก้าพัน บาท รวมไปถึงได้นำข้าวของที่ได้รับบริจาครวบรวมมา ส่งต่อให้กับทุกครอบครัวที่ถูกน้ำท่วมอยู่ที่เขาทะลุและที่นาสัก กำลังจะไปที่เขาค่ายต่อค่ะ และในพื้นที่ ชุมพรในหลายปีหลังจากเกิดน้ำท่วม ก็จะประสบกับปัญหาภัยแล้งต่อ และได้กล่าวว่าชาวชุมพรได้รับพระมหากรุณาจากรัชกาลที่เก้าด้วยความเมตตาสร้างโครงการแก้มลิง ขุดลอกคลอง ในหลายเส้นเพื่อระบายน้ำ ลงที่โครงการหนองใหญ่พระราชดำริ เพื่อเก็บกักน้ำสำรองใช้ในการเกษตรของจังหวัดชุมพร ส่วนพื้นที่เขาทะลุเขาคล้าย ก็ควรจะหาพื้นที่ในการกักเก็บน้ำในหน้าฝนไว้ใช้ในหน้าแล้ง เพื่อทำการเกษตรที่เป็นอาชีพส่วนใหญ่ของชาวชุมพรค่ะ News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ลีลหคุณากร ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน